สวัสดีค่ะ วันเสาร์เล่าเรื่องนะคะ EP นี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับมีเพศสัมพันธ์อย่างไรไม่ให้ท้องนะคะ ก็หลายๆ ครั้งที่อยู่ที่เวรคลินิกนะคะ ก็จะมี2ประเด็นนะคะ ที่เป็นปัญหาใหญ่ๆที่อยากจะมาพูดถึงนะคะ ก็คือ 1 ถ้าเป็นเยาวชนนะคะ ก็จะมาปรึกษาแบบอ้ำๆอึ้งๆเขินๆนิดนึงว่าพี่พยาบาลคะหนูมีเรื่องที่จะปรึกษาหน่อยได้ไหมคะ คือหนูท้องค่ะพี่
หนูท้องค่ะพี่
แต่หนูไม่มีแฟนหรือว่าหนูเลิกกับแฟนแล้ว หรือพ่อแม่ไม่ทราบ แล้วก็ไม่กล้าบอกใคร ไม่กล้าบอกเพื่อน ไม่กล้าถามเพื่อน ไม่กล้าปรึกษาใคร เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องน่าอาย เหล่านี้นะคะ ก็เป็น ปัญหาที่ถ้าเกิดว่าเรามาแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุเนี่ย ก็จะพบว่ามันก็จะมีตั้งแต่ต้องการที่จะกินยาขับ ต้องการที่จะทำแท้งเถื่อน ต้องการที่จะเอาเด็กไป ให้คนอื่นอุปการะ อันนี้นะคะเป็นเรื่องที่ เราสามารถแก้ไขได้นะคะ แต่ไม่ใช่แก้ไขตอนที่มันเกิดปัญหาแล้ว ถูกต้องไหมคะ เราต้องป้องกัน ทุกวันนี้นะคะ ใน YouTube เสาเห็นคนพูดเรื่องบนเตียงกันเยอะมากเลย มากจนน่าตกใจ แล้วทำไมเราไม่มาพูดถึงเรื่องการป้องกันบ้าง ถ้าเรา สามารถพูดเรื่อง ที่จะ มีอะไรกันหรือว่าเรื่องบนเตียงออกที่ YouTube ได้เราก็ควรที่จะพูดเรื่องของการป้องกันเพศศึกษาหรือสุขศึกษากันได้ใช่ไหมคะ <laughs> ทีนี้ก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องของการป้องกัน การป้องกันก็คือการทานยาคุมนั่นแหละ ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะคะ ยาคุมกำเนิดนั่นเองนะคะ แต่ทำไมหลายๆคนทานยาคุมแล้วยังท้อง บางคนเนี่ยมาลูกคนที่4แล้วนะคะ แล้วทำไม ไม่ทำหมันล่ะคะ ถ้าทำหมันแถวบ้านบอกว่าจะไม่แข็งแรง มีความเชื่อแบบนี้อีก ถ้าทำหมันแล้วจะทำงานหนักไม่ได้ ถ้าทำหมันแล้วมดลูกจะหย่อน ถ้าทำหมันแล้วจะเป็นโรคร้อนร้อนหนาวหนาว ก็เลยไม่ยอมทำหมัน สุดท้ายลูกคนที่3 คนที่4 คนที่5 เป็นขโยงเลยนะคะ ไม่รู้ว่ารับประทานยาคุมกันยังไง ทีนี้เรามาดูนะคะ ถ้าอยากจะกินยาคุมให้ถูกต้อง ทำ3ข้อนี้นะคะ ข้อแรกกินยาคุมเนี่ยนะคะ เม็ดแรกในวันที่มีประจำเดือนวันแรก เม็ดแรกในวันที่มีประจำเดือนมาวันแรก ถ้าไม่ทัน อ้าว ลืมซื้อยา ร้านยาปิดแล้ว มาไม่ทัน ไม่เป็นไรค่ะ วันที่2ก็ได้ แต่อย่าให้เกิน 5 วัน ดีที่สุดคือวันแรกวันที่ 2 นะคะ พยายามทานให้ได้เลยทันทีที่ประจำเดือนมา ข้อ 2 นะคะ เคล็ดลับข้อ 2 ก็คือ เราจะต้องรับประทานยาตามลูกศรค่ะ รู้ไหมคะว่าข้างหลังเนี่ยมีลูกศรบอก เราทานยาเม็ดที่ 1 เม็ดที่ 2 เม็ดที่ 3 ตามลูกศร ถ้าบางยี่ห้อเขาก็จะเป็น เบอร์ 1 เบอร์ 2 ให้เราเลย อย่างยี่ห้อนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะคะ ก็จะ เป็นเลข 1 เลข 2 เลยนะคะ เราก็ทานตามนี้ บางยี่ห้อมี 21 เม็ด บางยี่ห้อมี 28 เม็ด ก็แล้วแต่นะคะ ก็ แต่ว่ายังไงก็ตามทานตามลูกศรนะคะ ไปให้ครบจนถึง 21 เม็ด เสร็จแล้วข้อ 3 ก็คือ ทานให้ตรงเวลาค่ะ สม่ำเสมอเวลาเดิม เอาง่ายๆควรที่จะทานก่อนนอนนะคะ อย่างเช่นเราเคยนอน 4 ทุ่ม 3 ทุ่ม 21 นาฬิกาตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลย เป็นเวลารับประทานยาของเรา อย่าไปคาดหวังว่าแฟนเราจะเตือน อย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นจะบอกนะคะ ตัวเราเองต้องรักตัวเองอะต้องโปรเทคตัวเองนะคะ เพราะว่าเราคือคนที่ตั้งท้อง เวลามีอะไรเกิดขึ้น เราคือคนที่รับผิดชอบคนแรก เราจะต้องดูแลตัวเราเองก่อนนะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ 3 ข้อนะคะที่จะต้องทำในการรับประทานยาคุมกำเนิดนะคะ 1. รับประทานยาวันแรกของการมีประจำเดือน 2. รับประทานยาตามลูกศร 3. รับประทานยาในเวลาเดิมของทุกวัน ถ้าทำได้ตาม 3 ข้อหลักๆนี้นะคะ รับรองได้เลยนะคะว่าประสิทธิภาพของยาคุมกำเนิดที่คุณได้ไปจะอยู่ที่ 99.7% โอกาสท้องน้อยมาก แต่ ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้นะคะ อย่างเช่นข้อแรก เราไม่สามารถที่จะไปซื้อยาได้หรือเป็นประจำเดือนก่อนแล้วเรายังทำงานอยู่ร้านยาปิดก่อนมาซื้อไม่ทัน สิ่งที่เราต้องทำก็คือ 1 ซื้อยาเอาไว้ก่อนนะคะ เราเคยรับประทานยี่ห้อไหนนะคะ ก็มีเยอะแยะนะ ไดแอน เมอร์ซิลอน เมอริสลอน แอนนา ยาส ยาสมิน <laughs> แล้วแต่นะคะ เราก็ซื้อมาเก็บเอาไว้สิคะ เพราะมันเป็นของที่เราจะต้องทานอยู่แล้ว ก็เก็บไว้อาจจะซื้อมาสักแผง2แผงนะคะ อีกอันนึงก็คือ เรื่องที่2นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารับประทานยา เมื่อกี้นี้วันแรกไม่ทันก็คือภายใน5วันนะคะ วันที่2 วันที่3 วันที่4 วันที่5 อย่าให้เกิน5วัน อย่าเลทไปกว่านั้นมันจะไม่ได้ผล แล้วข้อ2นะคะ ทานยาก็ต้องตามลูกศรนะคะ ข้อที่3 ตามเวลาเดิม ทบทวนกันไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ทานยาคุม เราไม่มียาคุม เราไม่กล้าไปซื้อยาคุม แต่เรามีเพศสัมพันธ์โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ อย่างเช่น โดนข่มขืน เมาแล้วไปฟื้นที่ห้องใครก็ไม่รู้เมื่อคืนนี้ สิ่งที่ทำได้อีกอันหนึ่งก็คือยาคุมฉุกเฉินนะคะ เมื่อไหร่ที่ทราบว่าตัวเองถูก กระทำชำเรา หรือว่ามีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกันไปแล้วนะคะ ก็มีอีก วิธีหนึ่งก็คือซื้อยาคุมฉุกเฉินค่ะ อันนั้นก็ปรึกษาที่ร้านยาได้เลยนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือ ยาคุมประเภทสำหรับคุณแม่นะคะ ก็มีโดยเฉพาะคุณแม่หลังคลอดนะคะ ที่ยังต้องให้นมลูกอยู่นะคะ อันนี้ก็มียาคุมชนิดที่เป็นโปรเจสเตอโรนอย่างเดียวนะคะ ไม่มีเอสโตรเจนนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือสำหรับคนที่อยากรักษาสิววัยรุ่นนะคะ ฮอร์โมนยังแปรปรวนนะคะ ยังมีฮอร์โมนเพศชายสูงมั่ง มีขนมั่ง มีสิวมั่งนะคะ ก็รับประทานยาคุมประเภทที่มีเอสโตรเจนเยอะๆนะคะ อันนี้ก็ปรึกษาแพทย์เภสัชได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ายาคุมเนี่ยนะคะ นอกจากมีประโยชน์ในการคุมกำเนิดแล้ว ก็คือการเพิ่มฮอร์โมนนั่นเอง บางคนเป็นวัยทองไปแล้วนะคะอายุแค่ 40 กว่าเอง แต่ประจำเดือนไม่มาแล้วนะคะ อย่างนี้ก็แสดงว่าร่างกายเราอาจจะไม่ได้สมบูรณ์เต็มที่ เราอยากจะมีประจำเดือนอยู่ ก็ลองซื้อยาคุมมาทานนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเราได้รับฮอร์โมนเพศเพิ่มมากขึ้น เผื่อว่าอาจจะกลับมาเป็นประจำเดือนได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ บางคนมีซิสนะคะ เล็กๆ ไปโรงพยาบาลคุณหมออาจจะบอกว่ายังไม่จำเป็นต้องผ่าตัดแต่ว่าให้ยาคุมกำเนิดกลับมาทาน อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่ายาคุมกำเนิดเนี่ยก็สามารถใช้ในการ รักษาซีสได้ แต่อย่างไรก็ตามอันนั้นก็เป็นเรื่องที่หมอสั่งนะคะ ก็อยู่ในการดูแลของแพทย์เช่นเดียวกันนะคะ อยากจะให้กลับมาที่ตรงนี้นะคะ อยากให้คนทุกคนนะคะที่เป็นผู้หญิงตั้งแต่ วัยรุ่นผู้หญิงขึ้นมาเลยนะคะ ก็อยากจะให้รับประทานยาคุมกันให้เป็น รับประทานยาคุมกันให้ถูก รับประทานยาคุมเพื่อจะได้ไม่ท้อง แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าพอเวลาอยากจะท้องแล้ว กินยาคุมนานๆก็จะไม่ท้อง อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ หลายๆครั้งหลายๆคนก็เคยพูดแบบนี้ จริงๆแล้วถ้าเรากินติดต่อกันนานเป็นหลายๆปีเนี่ย ก็อาจจะมีผลนะคะ แต่ว่าผลนั้นน่ะต่อไปอีกได้ไม่มาก ไม่ได้ยาวนานจนถึงว่าเราเป็นหมันนะคะ อาจจะมีลูกยากแค่เดือน2เดือน หลังจากนั้นก็คือสามารถกลับมา มีลูกได้เหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากไว้ค่ะสำหรับเรื่องของการรับประทานยาคุมกำเนิดไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอยากจะมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ต้องกังวลใจนะคะ ก็ใช้ยาคุมกำเนิดให้ถูกต้อง แต่ยาคุมกำเนิดก็ไม่ได้ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่คู่ของเรา ถ้าเกิดไม่ใช่ไว้ใจกันนะคะ ใช้ถุงยางอนามัยร่วมด้วยทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะ ก็จบนะคะสำหรับเคล็ดลับในวันนี้ ถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพหรือเรื่องราวอื่นๆที่เสาจะเอามาฝากนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มาพบกันทุกตอนไม่พลาดนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ